แต่ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนมันมีอะไรไหมนะ
ใช้ไม้ใช้ไฟใช้อุปกรณ์ในการงานของเมื่อยาแล้วบูนแก้วขอดนก
วัดของเขา
อะไร
อะไรไม่ได้พูดของเพื่อน
มีปัญหาเตะไหม เตะไหม
สมัครเลยมันเขียนว่าสมัครแล้วนะ
คุณ คุณ มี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 
เฮ้ยนกนกนก
นกอินทรี
นก นกอยู่ตรงนี้
ได้นก ฉันจะเต้น
นกมาทำตรงนี้เนี่ย
มีมี มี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 
อะไรของเขาอ่ะ
มีมีมี เคยเห็นหรอ
ไม่เคยเว้ย
มี มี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 
เออแล้วก็คือผมควรทำอะไร
เฮ้ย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 กล่องนิ้วกล่อง
โอ้ยกล่องหมุนกล่องหมุน
กล่องเฮลิคอปเตอร์อ้ากล่องระเบิดสินะ
กล่องระเบิดใส่แล้วอ่ะ
เอาไม่ได้
ว่าผมครับกล่องที่มันมีสูตรคราฟเหมือนกันเป๊ะเลยอะไรวะ อืมน่าสงสัยเนี่ย
อะไรอะมันคือลูกศร ลูกศรนะนะ กระตูด
อะไรของเขาอ่ะ
กูดูดิกูดูดิ
โอ้อะไรวะ เฮ้ยฉลาม
ไหนฉลามโปรตุเกส
เฮ้ยปลวกฉลามไปช่วย
ทอดมันจะเอ้ยมันกัดเรือ
มันจะกัด
ทำไง
ผมไม่รู้
ตุยตูดมัน
ผมไม่รู้ผมวิ่งเข้าไปแล้ว
ตุยตูด ตุยตูด
ผู้ช่วย
เก้ ครับครับของ
ครับของ
ทำไง ตีมันตีมัน
นี่เออนี่ไงมีของอืม
ทุ่มคุณมาดูผม
มันมาแล้วว่าคนฉลาม
คุณดูผมเปิด
มาเห็นวันที่สอง
เปิดกล่องได้เฮลิคอปเตอร์
ไอ้น้องนี่โดนโดนแน่
ผมเปิดกล่องได้เฮลิคอปเตอร์
วัดคุณคุณคุณเปิดกล่องในเฮลิคอปเตอร์นะ
ได้แล้ว
นี่ผมลงข้างล่างนี้ เออมันมาจริงด้วยว่ะ
หิว
ไอ้ฉลามมันมันหิวนะ
หิว หิวคุณผมสามารถทิ้งของคุณได้ไหม
กินของผมไม่เขาเป็นไงอุ้ย ผมเห็นอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่ได้ปลอดภัย
นี่ผมทิ้งให้คุณได้
จริงเหรอ
เนี่ยกินแอปเปิ้ลบล็อกเฉียบก็ด้วย
ขโมยแล้วก็กินให้หมดเลย
กดคำว่าไหนดูดิ
มันก็กดได้สักอย่าง
เออตัวสีแดงอ่ะ มันมีคำว่าใช่กับสีแดง
ใช่ผม ใช่ผมก็เห็นอยู่แล้วผมก็คราฟไปแล
พวก้ผมกำลังมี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 
ว ก็คือตอนนี้
มีมีมี
ผมจะเขาคือผมไม่มีที่แล้วอะ
ที่ลิงดังดุน
แล้วคือผมไม่เห็นไง
คุณเอาไม่ใช่ไงอ่ะ ผมไม่รู้หรอกบางทีอ่ะ
โอ้เรียบร้อย
ผมก็เป็น
สมัครโอ้ไม่ได้ด้วย
ตั้งแต่มาแต่มาเยมาเยอุ้ย
เฮ้ยไม่ติดไฟอ่ะ
ผมกำลังทำอยู่คุณมีปัญหาไหมเหรอ
เฮ้ยไม่ไฟผมหาย
ผมทำมาอยู่ คุณอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวผมตบหน้านะครับ
เฮ้ยไฟ นั่นแหละ
อ่า
ที่ต้องการ
อืม
กดโคตรยากครับผู้ช่วยผมทำไฟแล้ว
นี่ไงผมทำแล้ว
ผมทำแล้วเนี่ยของผม
ของผม
ของผมเว้ย
นี่อะไรผมเพิ่งกดตั้งไว้
ผมเพิ่งกดเหมือนกันเนี่ย
ทำไมเรากดรันเดียวเหรอ
คุณนั่นแหละแอบอ้าง
คุณนั่นแหละผมเพิ่งกล้ามาผมตั้งเลย
คุณแอบอ้างผมเหรอ
คุณนั่นแหละต่อยไหม
เขาแอบอ้าง
ต่อยไหม ต่อยกันไหม เอาไหมล่ะสักหมัดนะ
นี่ของไม้เนี่ย
เอาไหมล่ะสักหมัดนะ
เนี่ยเนี่ยเออนี่นี่ แล้วคือผมผมไปสู้กับฉลามได้ไหมผู้ช่วย
คุณน่ะ เดี๋ยวเป็นแม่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ทำอะไรเจ๊ตู่มันมา
ตีมาดิตีมาดิอืม
มันทำอะไรกินส้มมันจะกินส้มส้มเนี่ยมาดิต่อย
อืมอืมอืม
โอ้ยเจ็บตูดไม่เป็นไรสู้ได้
จะตายไหมจะตายคุณจะตายไหมคุณจะตายหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเลือดอุดอัดธุรกิจ
มาดิมาดิเออมันตายมันตายว่ะ
มีหนังขี้ด้วย
เราสองคนก็เอาอยู่ว่ะ
แบ่งกันผมได้มาสอง
ไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้มาสองเงินว่ะ
มาตอนคืนไม่มีเกี่ยวหอม
เฮ้ยมันมีสามไม่เหรอมันมีห้าผมเห็นอยู่คุณคุณ
นี่ผมเก็บมาสอง
ผมเห็นอยู่นะคุณแอบขโมยใช่ไหม
สองคุณบ้าบอ
คนชมคนขโมยคุณขโมยผมนะ
เชื่อไม่เชื่อ
คุณขโมยใช่ไหม
ขโมยเลย
ฉลามมันตายไปแล้วใช่
ทำไมน้ำมันตื้นมันนี้วะ จะลามตายบ้านคุณเลยดิมันเกิดใหม่อยู่นั่น
จริงเหรอ
เงียบ
เฮ้ยเฮ้ยฉลามตัวคนเล็กอะมินิอะมินิ
อย่าไปว่ามันดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วย ช่วยช่วยขอด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
ผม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 กระโดดไม่ได้ทำไงอะ
เดี๋ยวแมงกระดูกคุณดูอะไรไม่ได้
ช่วยช่วยช่วยตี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 
กระดุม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 กระโดดไม่ได้
ผมกระโดดไม่ได้ ตาย
คุณตายคุณตาย
ผมตาย ผมไม่มีแรงกระโดด
คุณตายแล้วผมจะช่วยคุณยังไง อุ้ยผมกระโดดไม่ได้เอามาผม
เราไม่มีแรง
คุณอยู่ไหนอะ
ตาย
คุณอยู่ไหน
ผมสูญสลาย
ซุปไงอะซุปไง
มันคงมีชุบอะนะ
ซุป ซุปไงอะ
มันไม่มีชุบอ่ะผู้ช่วย
โอเคเราไปเริ่มกันนะคะตัดต่อ